อ่ะสวัสดีครับ มาครับมาทาน สุกี้กันครับผม สุกี้ตอนค่ำครับ อร่อยครับมาทานด้วยกันเด้อ มีผัก ชอบทานผักครับผักบุ้ง ทานแล้วตาจะได้สวยๆว่าไปนั่น มาแล้วครับ ทานด้วยกันนะ อันนี้ก็กระดูกซุปจัดไป กระดูกซุปกระดูกซุปตักมา ว้า น้ำราด มาแล้วครับสุกี้ครับผมสุกี้ แซ่บหลายๆ น้ำราด น่าอร่อยจัง มื้อแรงครับมื้อแรงครับสุกี้ด้วยกันครับผม แซ่บหลายเด้อ ชอบน้ำ ชอบน้ำชอบผักก็ตักไป โอ้ มักหลาย น้ำราดอีกน้อย น้ำราดป้าย มาเด้อครับเด้อกินน้ำกันครับสุกี้ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม สุกี้น้ำจิ้มแจ่วอีสานก็
อย่าไป ขยับขยับมาขยับ
นะครับมาทานด้วยกันนะครับนะสุกี้ รอบค่ำ